นะครับช่วงนี้หลายหลายคนอาจจะรอเงินภาษีอยู่คืนมาได้คืนภาษียัง
อืม ยังจ้า
<laughs> สัปดาห์สุดท้ายแล้วที่จะต้องยื่นภาษีนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาคุยกันเรื่องของการขอคืนภาษี
ค่ะ
เพราะมีคุณผู้หญิงอยู่คนหนึ่งที่ชลบุรีอยู่ดีๆถูกเรียกภาษีเพิ่มบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าหากว่าเรียกเพิ่มมา สองแสนสามหมื่น แบบนี้ไม่ปกติแน่มันมีข้อสงสัยหลายอย่างนี่คุณภัคอรจิตบุญครับทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่ชลบุรีแล้วเขาไปยื่นภาษีบุคคลแต่ปรากฏว่าโดนเรียกค้างบอกว่ากรมสรรพากรบอกว่าค้างชำระอยู่ สองแสนสามหมื่นหกพัน บาทแล้วให้เหตุผลว่าเป็นค่านายหน้าที่บริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งที่ตัวคุณภัคอรเนี่ยค้างชำระอยู่แต่แต่คุณภัคอรยืนยันว่าตัวเองทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนที่เดียวไม่เคยทำงานที่โรงพยาบาลที่ว่านี้เลยนะครับ
อืม โอ้ยเป็นพยาบาลอยู่ดีๆนะคะมีค้างชำระประมาณ สองแสน กว่าบาทนี่ก็งงไปเลยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะกลับมาคิดแล้วคิดอีกกลับมาเอ๊ะทำไมไปมีชื่ออยู่ในบริษัทนี้ได้นะคะก็เลยคิดได้ว่าอ๋อเมื่อสามปีที่ผ่านมาเนี่ยไป search Google แล้วไปหางานผ่านทางอินเทอร์เน็ตไปกรอกชื่อกรอกนามสกุลกรอกเลขบัตรประชาชนทิ้งไว้ด้วยนะคะปรากฏว่ามันมีแบบนี้แต่ก็ไม่น่าจะใช่นะ
อืม อ่าลองฟังเสียงเธอดูก่อนนะครับเชิญครับ
เขาบอกว่าหนูว่าได้รับค่านายหน้าปีห้าเก้ามาจำนวนสองแสนสามหมื่นหกพันบาททั้งๆที่เงินจำนวนเนี้ยหนูไม่เคยได้รับจากบริษัทนี้อะไรเลย
อืม
เพราะหนูไม่เคยไปทำงานนอกหรือว่างานอะไรที่รับเหมาหรือว่างานเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ไม่เคยเลย คือหนูทำงานอยู่ที่เดียว ไม่รู้จักเลย คือเพิ่งมา
ชื่อ
search หา Google เนี่ยว่ามันคือบริษัทอะไร
ชื่อ ชื่อบริษัทอะไรครับ
เอ่อบริษัท Logical Engineering and Supply
ซึ่งเราก็ยืนยันว่าเราไม่รู้จัก
เราไม่รู้จักครอบครัวเราก็ไม่รู้จัก เขาน่าจะเอาชื่อหนูไปสวม หรือว่าไปเป็นพนักงานของเขา หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ
น่าจะแบบนี้ เพราะเท่าที่มองมันมันเป็นค่านายหน้าพี่เหมือนการรับเหมางานอะไรพวกนี้สักอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
นะคะย้ำอีกครั้ง
อะค่ะ
อืม
หนึ่งน้องเขาเป็นเจ้าหน้าที่รังสีเทคนิคของโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะคะแต่ว่าสรรพากรเนี่ยเขาก็ชี้แจงนะเขาบอกว่าอ้าวมันเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะคะโดยทางสรรพากรเขตหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีการเรียกเก็บเงินกับคุณภัคอรหรอกวันที่เกิดเหตุเนี่ยคุณภัคอรมาทำเรื่องขอคืนภาษีแต่พอไปตรวจสอบแล้วเอ๊ะมีรายได้อื่นหรือเปล่าไปตรวจสอบในระบบก็เจอว่ามีรายได้จากบริษัทอันเนี้ยที่ที่เขามาเรียกเก็บเงินอยู่เนี่ยประมาณ
ครับ ครับ
สองแสน กว่าบาทเป็นค่าในหน้าถ้าคิดจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่กี่พันบาทเท่านั้นแหละแต่ตัวเธอเองเธอก็ยืนยันเปล่าเลยไม่ได้ไปทำงานที่อื่นเลยทำงานที่นี่ที่เดียวนะคะอ้าวก็เลยบอกว่างั้นไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วกันนะคะว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเดี๋ยวเอาหลักฐานมาที่สรรพากรใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ
อืม ครับ อะไร